The pass, then you apply for the resident travel pass, then you apply for the every time when you reach the hotel, just here to confirm that you are overseas. Then but they don't need to do the visa at the airport. For which no, they see you. When they see you and they
ครับและครับพูดถึงความพร้อมก่อนที่จะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์หน่อยครับ
ก็พร้อมค่อนข้างพร้อม 100% ครับทุกคนก็ไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บหรือว่าอะไรเลยครับแล้วก็ทุกคนก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมพรุ่งนี้ครับ
ครับผมเราได้เล่นเต็มเกมทั้ง2แมตช์ตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็มีเมื่อยล้านิดหน่อยครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นผลมากเพราะว่าเมื่อวานเราก็ได้พักไปแล้วครับแล้วก็วันนี้ก็จะได้มาซ้อมอีกก็น่าจะฟื้นฟูแล้วก็กลับมาดีขึ้นครับพร้อมเล่นพรุ่งนี้ครับ
ครับผมโค้ชมาโน่ได้เน้นย้ำเป็นพิเศษหรือว่ากำชับเรื่องใดบ้างไหมครับ
ก็กำชับอยู่ครับเพราะว่าเขามีตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพนะครับของฟิลิปปินส์ครับพรุ่งนี้เพราะว่า เราก็เจอกับทีมที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าประมาทคู่ต่อสู้ครับเคารพคู่ต่อสู้ตลอดเวลาครับ
ครับพูดถึงฟิลิปปินส์นิดนึงครับ
ครับ ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับเพราะว่าเขามีแบบลูกครึ่งเยอะด้วยอะไรด้วยครับแล้วก็มีรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็มีผู้เล่นที่มีคุณภาพที่แบบ มี basic มีวิธีการเล่นที่ดีครับตรงนี้ก็เป็นงานยากของเราเหมือนเดิมครับ
ครับ ฟิลิปปินส์มีนักเตะที่เล่นในไทยลีกค่อนข้างเยอะ
ครับ
เราคิดว่าเป็นข้อได้เปรียบหรือว่าข้อเสียเปรียบยังไงครับ
ก็ ถ้าข้อเสียเปรียบก็คือเขาอาจจะรู้เรารู้ทางเราบางคนครับเพราะว่าบางคนก็เล่นอยู่ร่วมกับเขาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาก็น่าจะบอกกันหรือว่าอะไรกันอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคือเขาก็เห็นเราอยู่ตลอดเวลาในไทยลีกครับ
ครับพูดถึงเป้าหมายหน่อยครับในเกมที่จะพบกับฟิลิปปินส์
ก็เป็นเกมที่ยากครับแล้วก็แต่ว่าเราก็ ทำเต็มที่แล้วก็ จะคว้า3แต้มเพื่อเข้ารอบต่อไปครับ